ล้านนา แปลว่า เมืองที่มีนาจำนวนนับล้าน ล้านนา เป็นอาณาจักรเก่าแก่ มากว่า 1,300 ปี และยิ่งใหญ่ มาแต่โบราณกาล จากหลักฐานพบว่า เป็นการรวมตัวของชนเผ่าไทยยวน เมื่อปีพุทธศักราช 1181 ที่บริเวณเมืองเชียงลาว และเมืองเชียงแสง โดยมีละวะจังกราช เป็นผู้นำคนแรก และสืบเชื้อสายต่อๆกันมา จนถึงสมัยพญามังราย กษัตริย์ลำดับที่ 25 แห่งราชวงศ์ลาว จากนั้น ได้ขยายอาณาเขต ลงมายังเมืองลำพูน ตามด้วยการสร้างเมืองเชียงใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช 1839 นับแต่นั้นเป็นต้นมา ราชวงศ์มังราย ก็ได้ปกครองเมืองเชียงใหม่มาโดยตลอด เป็นระยะเวลา 200 ปีเศษ ในช่วงนั้น เชียงใหม่ มีความเจริญแทบทุกด้าน และเป็นศูนย์กลาง ของอาณาจักรล้านนา จนถึงปีพุทธศักราช 2101 อาณาจักรล้านนา ก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของพม่า บ้านเมืองมีแต่ความระส่ำระสาย นานกว่า 200 ปี กระทั่งพุทธศักราช 2317 พระเจ้าตากสินแห่งกรุงธนบุรี โดยความร่วมมือของพญากาวีละ และพญาจ่าบ้าน แห่งเชียงใหม่ สามารถขับไล่พม่าออกไปจากล้านนา ทำให้มีการฟื้นฟูบูรณะเมืองเชียงใหม่ขึ้นอีกครั้ง ความสงบสุข และความเป็นปึกแผ่น ก็กลับมาสู่ดินแดนล้านนาดังเดิม โดยเฉพาะเมืองเชียงใหม่ เมืองลำพูน และเมืองลำปาง ซึ่งมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นโดยสายเลือด กลายเป็นเมืองสำคัญของล้านนา มีเจ้าผู้ครองนครสืบทอดกันเรื่อยมา ในฐานะ เมืองประเทศราช ของกรุงรัตนโกสินทร์ ตราบจนกระทั่ง มีการรวมอาณาจักรล้านนา เข้าเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรไทย ในปีพุทธศักราช 2476 ปัจจุบัน ดินแดนล้านนา หมายถึงพื้นที่8จังหวัดภาคเหนือตอนบนของไทย อันได้แก่ เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน และแม่ฮ่องสอน